กูคือว่าไปส่งมึงไว้โรงเรียน มึงมาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
แม่แม่แม่ตีหนูโทษหนูขอโทษ
เมือบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วก็ห้ามมาหาบักอันนี้อีก มึงก็ห้ามมาล้อลูกสาวกูอีก
ผมไม่ได้ล้อน้องนะ ผมรักน้องจริงๆนะ
มึงสิเมือหือบ่เมือ
พี่มิทีนหนูกลับก่อนนะ
กูบ่แจ้งตำรวจมาจับมึงก็ดีเท่าใดแล้ว อย่ามายุ่งกับลูกสาวกูอีก ไปเมือ กูไปส่งโรงเรียนทุกมื้อ มึงเป็นหยังคือมาจังซี่ ไผสั่งไผสอนให้มึงเป็นแบบนี้ กลับบ้าน เป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ ฮู้บ่ แม่เลี้ยงมึงมานี่ลำบากส่ำใด ต้องไปหาเกี่ยวข้าวดำนารับจ้างเขา สั่วมึงสิใหญ่ขึ้นมาเท่าคุมื้อนี้ ชมพู่ แนมหน้าแม่ดู ฮักแม่บ่นี่ เรียนให้มันจบซะก่อน ผัวนั่นหาเอายามใดก็ได้ บ่มีไผหวังดีกับลูกส่ำแม่อีกแล้ว
พี่มิทีน
เฮ้ย น้องชมพู่ น้องชมพู่มาได้ไงเนี่ย
หนูหนีแม่ออกมา
หนูไม่มาหาพี่หลายวัน พี่ใจจะขาดอยู่แล้วนะ รู้ไหม
หนูก็ใจจะขาดเหมือนกัน หนูขาดพี่ไม่ได้ หนูจะหนีมาอยู่กับพี่
แล้วแม่หนูล่ะ
ก็ช่าง หนูไม่สนใจแล้ว ขอให้เราได้อยู่ด้วยกันก็พอ เราหนีไปด้วยกันนะพี่
พี่จะดูแลหนูเท่าชีวิตเลย พี่สัญญานะ
หนูรักพี่นะ หนูขาดพี่ไม่ได้
ชมพู่มันไปไสคือนานออกมาแท้ หมู่ก็กลับเบิดล่ะ ชมพู่ก็ยังทันได้ออกมาอยู่ อย่าบอกเด้ว่า